8分钟语法ไวยากรณ์ 8 นาทีพอดแคสต์ไวยากรณ์จีน สนุกทันใจในคลิปเดียว大家好我是เดีย老师สวัสดีทุกคนนะคะ รายการ8分钟语法ไวยากรณ์จีน 8 นาทีใน episode แรกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะขอเริ่มจากไวยากรณ์จีนตัวแรก ๆ เลย ที่ทุกคนจะต้องได้เรียนในช่วงปูพื้นฐาน ตัวนั้นก็คือคำว่า 的 ต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะขอเรียกเขาว่าเฮียเตอะ แรกๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮียเตอะเป็นคนที่เข้าใจง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราก็จะจำว่าเขามีความหมายว่าของแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง แต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆ เราเริ่มที่จะศึกษาเขาไปมากขึ้น เราก็จะรู้แล้วนะว่าเฮียเต๋อเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างซับซ้อน น่าค้นหานะคะ เนื่องจากเฮียเขามีวิธีการใช้ที่หลากหลาย ที่หลายๆคนก็อาจจะงงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงตัวเดียเหล่าซือเองด้วย ช่วงเรียนแรกๆก็งงเหมือนกัน วันนี้เนี่ยเดียเหล่าซือก็จะพาทุกคนนะคะมาไขข้อข้องใจกันว่าเฮียเต๋อเนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันแน่ แล้วเขาใช้อย่างไรกันแน่ จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของเฮียเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแหละ แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะขอแบ่งนะคะ ออกตามตำแหน่งที่เฮียเขาไปอยู่ได้ประมาณ 4 ตำแหน่ง เนื้อหามันค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็เลยจะแบ่งเป็น 2 คลิปเนาะ คลิปแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ตำแหน่งที่ 1 และตำแหน่งที่ 2 มาดูแบบแรกกันเลยนะคะ แบบแรกเนี่ยก็คือเฮียเต๋อเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างอะไรเอ่ย อยู่ตรงกลางระหว่างส่วนขยายกับส่วนที่ถูกขยาย ฟังแบบนี้โอ้โหศัพท์เทคนิคเวอร์เลย เอาแบบนี้นะคะจำง่ายๆว่าแบบแรกเนี่ยหลังเฮียเต๋อก็คือต้องมีคำนามแน่นอน เพราะว่าเฮียเขาทำหน้าที่ขยายคำนาม ส่วนข้างหน้าเฮียเต๋อเนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างเรามาดูกัน แบบแรกนะคะก็คือเป็นสรรพนามเป็นคำนามด้วยกันนั่นเอง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะสื่อความหมายว่าแสดงความเป็นเจ้าของ ตัวอย่างเช่น我们的国家他的父母我的词典中国的经济แบบนี้เนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันอยู่ ข้างหน้าและข้างหลังเฮียเตอะนะคะ ก็จะเป็นคำประเภทที่ด้านหน้าเป็นคำนามหรือสรรพนาม ด้านหลังเฮียเตอะเป็นคำนามแน่นอน หน้าที่ที่ 2 ของโครงสร้างนี้เนี่ยในส่วนของส่วนขยายจะเปลี่ยนไปละ จะเป็นคำคุณศัพท์ adjective หรือไม่ก็กริยานะคะ verb หรืออาจจะเป็นกริยาวลีก็ได้ โดยที่ข้างหลังเฮียเตอะยังเป็นคำนามอยู่นะ ตัวอย่างเช่น好吃的菜幸福的生活我喜欢看的电影เมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของส่วนขยายไปแล้วเนี่ยเฮียเต๋อไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของอีกแล้ว แต่เขามีหน้าที่ในการบอกลักษณะของส่วนที่เขาไปขยายนั่นเองก็คือคำนาม นี่คือรูปแบบที่ 1 ตามกันทันไหม หน้าที่แรกแสดงความเป็นเจ้าของ หน้าที่ที่ 2 ก็คือ ขยายโดยการบอกลักษณะของคำนาม รูปแบบที่2นะคะ มาดูกันเลย รูปแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนงง นั่นก็คือทำไมหลังเฮียเตอไม่มีคำนามแล้วล่ะ เอาตอนแรกบอกหลังเฮียเตอต้องมีคำนาม ทีนี้แหละ เรามาดูกันนะคะว่า กรณีที่เฮียเตอไปอยู่ข้างหลัง แล้วไม่มีอะไรมาต่อเฮียด้วย เขาทำหน้าที่อะไรได้บ้าง มีอยู่หลักๆ 4 หน้าที่ หน้าที่แรกนะก็คือเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะเอ่ยคำนั้นซ้ำอีกแล้ว ตัวอย่างเช่น这本书是你的那本书是我的รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าหลังเตอะต้องเป็นคำว่าชูได้เอ่ยไปแล้วในบทประธาน这里的衣服有贵的有便宜的หลังเตอะก็คือคำว่า衣服แน่นอน เพราะว่าพูดไปแล้วในบทประธาน หน้าที่ที่2นะคะก็คือ บอกลักษณะหรือบอกประเภทของสิ่งนั้นๆ จะคล้ายๆกับอันแรกเพียงแต่ว่าจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ ในส่วนของประธาน แต่รู้กันดีว่าคำนามที่ถูกละน่ะคืออะไรตามบริบทและสถานการณ์ของบทสนทนา ตัวอย่างเช่นเราชื่อพูดว่า我爱吃辣的我爱吃辣的รู้อยู่แล้วว่าข้างหลังเตอต้องเป็นตงฉีหรือไม่ก็คำว่าใช่เพราะว่ากิริยาคำว่า吃เป็นตัวช่วยเราว่าอ๋อกินฉันชอบกินของเผ็ด ดังนั้นคำว่าเตอะตรงนี้ข้างหลังเนี่ยก็ละคำว่าตงฉีหรือไม่ก็คำว่าใช่เอาไว้นั่นเอง หรือตัวอย่างอื่นนะคะ ตัวอย่างนี้เช่น我想换小的我想换小的ฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นอันเล็กจังเลยเราจะรู้ได้ไงว่าเปลี่ยนอะไรเป็นอันเล็กดูที่สถานการณ์และบริบทของบทสนทนา ถ้าเราไปซื้อเสื้ออยู่ ดังนั้นคำว่า衣服ก็ต้องอยู่ด้านหลังคำว่าเตอะนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจกันนั่นเอง ถ้าไปซื้อรองเท้าก็ต้องละคำว่าเฉียเอาไว้ หน้าที่ที่3นะคะของโครงสร้างนี้ก็คือเป็นการเสริมน้ำเสียงเท่านั้นเอง อยู่ด้านหลังประโยคบอกเล่า เสริมน้ำเสียงเท่านั้นเองเลย ตัวอย่างเช่น好的是的对的不错的อะไรพวกนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเขาแค่เสริมว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ตัวอย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่น大星期天的ทำไมไม่ไปเที่ยวเนี่ยทำไมไม่ไปเที่ยวนี่มันวันอาทิตย์นี่อาทิตย์นั่นเนี่ยเตอะเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นการย้ำและเสริมน้ำเสียงว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเท่านั้นเอง ต่อไปรูปแบบที่4น่าจะเป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นหรือไม่ค่อยมีใครรู้นะคะ นั่นก็คือเตอะเนี่ยอยู่หลังสรรพนามนั่นแหละ ก็คืออยู่หลังหนีท่าหวออะไรพวกนี้นะคะ และไอ้วลีนี้นะ ก็คือเตอะบวกกับสรรพนามตัวนั้นด้วยเนี่ยไปวางอยู่ในตำแหน่งบทกรรมของประโยค จะสื่อความหมายว่าเป็นธุระหรือว่าเรื่องของคนคนนั้น มาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติเราบอกว่า我在忙呢你去忙你的吧我在忙呢你去忙你的吧ไอ้你的ตรงนี้แหละ เป็นการบอกว่าเรื่องของเธออะเรื่องของคุณเรื่องของมึงอะ ไปยุ่งเถอะไปยุ่งเรื่องของมึงเถอะอะไรแบบนี้ หรือตัวอย่างอื่น你想玩你玩你的呀你想玩你玩你的呀อ๋อแกอยากเล่นเหรอแกก็เล่นของเธอไปสิ你的ตรงเนี้ยมันไม่ต้องมีคำนามอะไรมาแปะมันเพียงแต่ว่ารู้กันอยู่แล้วว่าพูดถึงสิ่งที่เขาอยากเล่นนั่นแหละ你玩你的จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเกม PUBG เป็นเล่นต่อเลโก้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายในกรณีนี้นั่นก็คือ我在看书呢你想睡你就睡你的你想睡你就睡你的หลังเตอะไม่ต้องมีคำนามอะไรเลยเพียงแต่รู้กันอยู่แล้วว่า睡你的ก็คือไปนอนของแกเลยไป แบบนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างกับ2ตำแหน่งแรกและวิธีการใช้งานทั้ง6แบบนะคะเราสรุป recap กันอีกนิดนึงของเฮียเตอะรูปแบบแรกเนี่ยเฮียเตอะอยู่ตรงกลางระหว่างส่วนขยายและคำนามทำหน้าที่2อย่าง 1แสดงความเป็นเจ้าของ 2บอกลักษณะนะคะเพื่อไปขยายคำนามตัวนั้น ตำแหน่งที่2นั่นคือ ตำแหน่งที่2นั่นก็คือหลังเฮียเตอะไม่มีอะไรอีกเลยนะหน้าที่แรกก็คือเพื่อที่จะละการพูดคำนามซ้ำไปเพราะว่าได้พูดไปแล้วในภาคประธาน หน้าที่ที่2นะคะก็คือละคำนามอันนั้นเอาไว้ในฐานที่เข้าใจกันตามบทสนทนาตาม situation ต่างๆหน้าที่ที่3นะคะเสริมน้ำเสียงเฉยๆว่าอ้อเป็นอย่างนั้นแหละจ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆและหน้าที่สุดท้ายของพี่เต๋อนะคะในโครงสร้างที่2ที่ไม่มีอะไรมาแปะข้างหลังเขาเลยเป็นการบอกว่า มันคือเรื่องของไอ้คนคนนั้นมันคือธุระของไอ้คนคนนั้นหน้าพี่เต๋อเป็นสรรพนาม เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับหน้าที่หลักๆของเฮียเต๋อที่วันนี้ที่เราเชิญมาแชร์ใน EP แรกยังมีอีก2โครงสร้างนะคะกับหน้าที่ที่น่าสนใจแล้วก็จะทำให้เรารู้เลยว่าโอ้พี่เฮียเต๋อเนี่ยเขาเป็นคนที่น่าค้นหาจริงๆเลยถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะ8分钟语法ไวยากรณ์8นาทีไวยากรณ์จีนสนุกทันใจในคลิปเดียวในคลิปต่อๆไปกันด้วยสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย谢谢见。